สวัสดีครับผม CB อะไรก็ได้ วันนี้เราจะมาทำมีดใหม่กันนะครับ อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาชมนะ กดไลค์ กดแชร์ โดยเฉพาะกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเป็นคนแรก ๆนะครับ โอเค คือผมจะใช้สิ่วนี่นะครับในการตอกขึ้นร่องนะครับทำให้พับไอ้มีดเล่มเมื่อกี้นะ ไอ้หัวตัดที่เราได้มานะครับ ที่เราสั่งมาจาก Lazada ที่ใช้มารีวิวครั้งก่อนนะครับ เอามาทำมีดเล่มใหม่นะครับ ให้มันสวยกว่าเดิมนะครับ คือผมจะใช้วิธีการแบบมีดญี่ปุ่นนะครับ แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาใช้เป็นเหล็กก้อนนะครับ แต่เราจะใช้เป็นมีดซึ่งขึ้นรูปมาแล้ว ผมมั่นใจแน่นอนครับว่ามันจะลำบากแน่ๆนะครับ ถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าน่าจะทำแบบนี้ได้นะครับ ตีไปเรื่อยๆครับทำให้มีดอ่อนตัวด้วยไฟนะครับ แล้วก็ตีพับพับพับไปเรื่อยๆ อันนี้คือผมใช้เวลาค่อนข้างนานครับ 10 ถึง 20 วันนะครับในการทำคือของอุปกรณ์ต่างๆของผมมันก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ดูแค่แท่นตีมีดของผมก็เป็นด้ามขวานนะครับ ที่ตอกใส่กับไม้ไว้นะครับ แล้วก็ที่จับของผมก็เป็นคีมล็อกธรรมดาธรรมดานะครับ โปรเจกต์ครั้งนี้คือใช้เวลานานมากๆ แล้วก็ตั้งใจพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้คือไม่ได้ถ่ายช่วงตอนที่ผมทำขึ้นรูปอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับ กลัวคนดูจะเบื่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัดเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆของผมก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับ เป็นขั้นตอนการพับมีดของผม โอเค ประมาณนี้เลย ไปถึงขั้นตอนการพับมีดของเราแล้วนะครับ เราจะทำการพับมีดโดยการทุบนะครับ ทุบซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกมันจะมีผงน้ำยาผสานมันจะมีผงประสานนะครับ ในการประสานเหล็กนะครับ ที่เราพับกันนะครับ ต้องโรยก่อนนะครับ แล้วก็ตีพับนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ จึงต้องมาหาซื้อทีหลังนะครับ ซึ่งก็สร้างความลำบากให้ผมพอสมควรเลยนะครับ เพราะเราตีมีดนะครับ แต่ละครั้งมันไม่ติดกันนะครับ แล้วก็เรามาทำมันจนแบบมีดอะที่ผมพับไปพับมานะครับ จนมันเป็นแผ่น บางอันมันติดกันไม่สนิทนะ แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะแข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ผมได้ทำการทดสอบอยู่นะ ถ้าหากว่าแบบทำมีดเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่2ครับ ก็พับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ให้ดูแค่ช็อตตอนที่เราพับแค่นั้นนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ เอาง่ายๆครับ คลิปนี้ดูการพับมีดอย่างเดียวนะครับ ยาวไปเกือบ 11 นาทีเลยนะครับ คือมันใช้เวลานานมากจริงๆนะครับ ในการทำคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ คงไม่อัดเต็มๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ไอ้ที่ใช้อัดนะครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่วที่ผมทำงอไปนะ ผมใช้มันตอกทับไปนะครับ ซึ่งมันทำเสียเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ประมาณชั้นที่4มั้งครับ ทุบครั้งที่4นะครับ ทำให้เหล็กมันประสานกันให้ดีนะครับ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ ผมแทบจะไม่ได้นอนเลยครับ ตลอด 10 วันนี้นะครับ 10-20 วันนี้นะครับ แทบไม่ได้นอนเลยนะครับ คืออันนี้คือแบบนี่มันเป็นอะไรนะ กระท่อม ขอโทษครับ ขออภัยด้วย กระท่อมนะครับ ที่อยู่ท้ายทุ่งนาบ้านผมนะครับ มันอยู่ลึกนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ผมก็ทำอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเห็นอย่างนี้ผมทำเกือบถึงเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็นั่งทำอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองเลย คือมันใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาบ่นให้คนอื่นได้ฟังบ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ผมคิดไว้แล้วแหละว่ามันจะใช้เวลานานนะครับ ก็เลยลองมาคิดๆดูว่าถ้าทำไปเนี่ยคนดูจะดูเยอะหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนมีดเก่าให้เป็นมีดใหม่นะครับ คือมันจะคุณภาพดีขึ้นนะครับ แข็งขึ้น เหนียวขึ้นนะครับ ฟันไม้ไผ่ได้นะครับ มีดที่ผมได้มานี่คือฟันไม้ไผ่อะไรไม่ได้อย่างที่ผมรีวิวไปเลยนะครับ เหล็กขึ้นรูปนะครับ เหล็กขึ้นรูปเลยแหละไอ้ที่เราได้มานะครับ เคาะไม้ไผ่เบาๆนะครับ บินนะครับ ไม่อะไรเลยนะครับ เคาะค่อยๆไม่ได้ฟาดลงนะครับ เคาะค่อยๆบินนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณวันที่ 9 วันที่ 10นี่นะครับ ที่เราตีนะ นี่พับประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออีกทบหนึ่งก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการพับมีดนะครับ ผมก็โรยสารที่ใช้ประสานเหล็กไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหมดเป็นกระปุกครับ ปุกละ120 บาท ผมไปหาซื้อมาได้นะครับ เอาที่จริงเขาบอกว่าเอาไว้ประสานทองแดงนะครับ แต่ผมลองเอาประสานเหล็กดูปรากฏว่ามันได้นะครับ ผมก็เลยลองใช้ดูนะครับ ก็เคาะไปเรื่อยๆ อันนี้ครับขั้นตอนสุดท้ายของการพับมีดนะครับ พับไปผมก็ตีไปเรื่อยนะครับ ตีไปตีไปตีไปวนไปอยู่อย่างนั้นครับ จนแบบ ยังไงอะคนข้างบ้านไม่ใช่คนข้างบ้านครับ มันจะมีคนอยู่แถวแถวข้างหลังใช่ป่ะเขาก็เดินมาโวยวายกับผมเนาะว่าผมแบบ ทำมีดเสียงดังนะครับ แต่ผมก็ขอโทษขออภัยแกไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็คือถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบพี่ครับผมขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้ น่าจะประมาณ วันที่ 11 12มั้งครับประมาณนี้ ถ้าเท่าจำได้นะ เพราะว่าแบบตอนนี้เซ็นเซอร์เวลาผมเพี้ยนมากๆนะครับ เพราะหาเวลาตัดได้นะครับ คือประจวบเหมาะกับที่ผมเผาถ่านนะครับ ผมเผาถ่านช่วยแม่ผมนะเอาจริง ผมไปนั่งเผาถ่านช่วยแม่นะครับ เพราะว่าคือแบบ ยังไงอะมันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ แล้วก็ไปหา ฟืน พวกฟืนนะครับ ที่เป็นแบบท่อนใหญ่ ๆ เลยนะครับ ไปเอาขึ้นรถแล้วก็เอามาไว้บ้านครับ เพื่อจะทำเป็นถ่านนะครับ เยอะมากนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดนะครับทำก็คือทำช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึงทุ่มนะครับ ไม่ก็ประมาณถึงตี 1ตี 2อ่ะผมก็ทำนะครับ ใช้เวลานานมากจริงๆนะครับ มันเป็นแบบ ยังไงเดียเหล็กที่เราเอามาตีครับ มันไม่เหมือนเหล็กอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนเอา สะเก็ดของไอ้เศษ มันเหมือนเศษเหล็กเอามารวมกันอ่ะ อัดเป็นแท่งแล้วก็ปั๊มขึ้นรูปเลยอ่ะ แบบนั้นเลยนะครับ ไม่มีความแข็งอะไรเลยนะครับ ทุบไปอ่อนยวบ ทุบไปอ่อนยวบนะครับ เห็นได้จากการผมที่ผมพับได้นะ อันนี้ก็เป็นเตาที่เราใช้นะครับในการ ตีเหล็กนะครับ แล้วก็ได้มีดมาแล้วเนาะ มันเป็นมีดนะครับปลายแหลมซึ่งผมไม่ได้ชอบเลยนะครับ ผมไม่ได้ชอบทรงมีดปลายแหลมเลยนะครับ แต่ทำออกมาแล้วสวยนะครับ แล้วก็ถามแล้วนะครับ ว่าน้องผมมันอยากได้หรือเปล่านะครับ คืออันนี้ผมให้น้องผมช่วยถือด้วยนะครับ มันก็เลยแบบ ขอผมเลยนะครับ ผมก็เลยโอเคได้เอาไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมีดแบบทดลองอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีดจริงจังอะไรมากนะครับ มันเอาไปใช้จริงไม่ค่อยได้แล้วครับ อันนี้ตีตรง ที่เอาไว้ เสียบเข้ากับด้ามไม้นะครับ คือผมตีทำให้มันยืดออกนะ คุณเห็นอันยาวๆนั่นไหมครับ มันเป็นเกลียวนะครับ คุณเคยเห็นเกลียวยาวหรือเปล่าไอ้ที่ว่าเอาไว้ทำอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับ ผมตัดออกนะ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นคือผม มันร้อนนะครับ ตีใบมันขึ้นยากนะครับ ตรงไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ตรงคมมันนะครับ มันต้องใช้ตัวจับนะครับ เพราะว่าถ้าใช้คีมจับอ่ะผมว่ามันลำบากไปนะครับ ก็เลยต้องเชื่อม แล้วก็เอามาติดนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการตีนะครับ ของมีดที่เราทำใหม่นะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ ที่เราให้ดูนะ ผมไม่ค่อยใส่เสียงเข้ามานะครับ เพราะว่าเสียงนี่คือเสียงดังมากๆจริงๆนะครับ ตรงนั้นก็เป็นที่ผมเก็บถ่านนะครับ ตรงขาวๆนั่นนะครับ ก็เคาะไปเรื่อยๆครับ ผมไม่รีบนะจริงๆผมทำอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะถึงช่วงโค้งสุดท้ายนี่ก็คือแบบต้องหาด้ามใส่นะครับ ซึ่งหายากไหมผมว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ย ไปเก็บเอาไม้ในที่แบบมันผุแล้วก็มัน ตายยืนต้นตายนะครับ ก็เอามาเยอะมากๆนะครับ มีทั้งไม้ประดู่ป่านะครับ ไม้ อะไรอ่ะ เยอะเลยนะครับ ไม้เนื้อแข็งครับ ไม้มะขามก็มีนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการชุบแข็งนะฮะ แล้วก็ชุบ ลงไปนะครับ แล้วก็ดูว่าเหล็กเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จุ่มลงไปเลยนะครับ ฟูเรียบร้อยครับ นี่ครับผมใช้เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ในการทำ ด้ามนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำด้ามจริงๆเลยนะครับ อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ รอเตรียมใส่ด้ามเลยนะครับ โอเค ลักษณะมีดที่เข้าด้ามเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ด้ามก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับ สับไปที่ตามไม้ไผ่นะครับ เพื่อดูความแข็งแรงนะครับ ว่าจะบิ่นอีกไหมนะครับ อันนี้คือสับลงมาแล้วนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับ โอเคครับ ไม่มีรอยบิ่นครับ โอเค ทดสอบความแข็งแรงนะครับ ผ่านนะครับ ต่อมานะฮะ สอบความคมนะครับ โดยการฟันนะครับ ไม้มะขามนะครับ ว่าจะหักหรือเปล่านะ ใช้เวลานานอยู่นะ ผมว่าคือมีดมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ฮะ ความคมก็พอประมาณครับ ไม่ได้คมมาก แต่ก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ใครที่รับชมจบแล้วนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้รีวิวต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ไปละ